รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
มึงไปไหนมา
แล้วมึงจะยุ่งอะไรกับกูนักหนาวะ
กูจะยุ่งเป็นไรนักหนา บ้านช่องก็ไม่กลับ แถมไม่ช่วยกูดูลูกอีก
ก็มึงเป็นแบบนี้ไง กูถึงไม่อยากกลับบ้าน น่าเบื่อชิบหาย กูไปดีกว่า
เออ จะไปไหนก็ไปเลย
เป็นอะไรอ่ะช่วงนี้ดูเศร้าๆอ๋อ
ช่วงนี้เพื่อนอะชอบมาทะเลาะกัน
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อุ้ยมันหวานจังเลยนะเดี๋ยวนี้อะ
ก็ปกติ
ดีอะ
เฟิร์น
ตาม feel ว่า
เฟิร์นกูมีเรื่องจะบอก
ว่า
เดี๋ยวนั่งก่อน
อะไรวะ
ไอ้เมื่อกี้กูเห็นแฟนมึงไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ฮะจริงเหรอ
ที่
ที่ไหน
ห้องนู้น
เคเดี๋ยวเจอเลย
เจอ
เจอไม่ได้หรอก
แล้ว
กินข้าวที่ไหน
เฮ้ยเฟิร์นคนนั้นไงที่กูบอกมึงวันนั้นอ่ะ
จริงเหรอ
ที่คุย
เอ๊ะก่อนเดี๋ยวเป็นฉันอะ เอาดีๆแย่ที่เพราะอะไร
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นผู้ปกครองของยัสมินใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
พอดีว่ายัสมินมีปัญหาทะเลาะวิวาทกับเพื่อนที่โรงเรียนครับ
อ่าครับครับครับ อัสมา อัสมา มึงเลี้ยงลูกภาษาอะไรวะ ครูโทรมาฟ้องว่าลูกไปทะเลาะกับเพื่อนอีกแล้ว มึงดูบ้างปะ
แล้วมึงอ่ะคอยช่วยกูเลี้ยงลูกบ้างไหมมาด่ากูอย่างนี้ได้ไงวะ
ก็กูทำงานหาเงินเลี้ยงพวกมึงสองตัวไง มึงจะเอาอะไรนักหนากับกูวะ
แล้วเวลาว่างของมึงอ่ะมึงเคยมีให้ครอบครัวบ้างไหมกลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นให้กูเลี้ยงลูกคนเดียวกูก็เหนื่อย
เออ กูก็เหนื่อย
มึงเหนื่อยอะไรวะ กูเห็นมึงแดกแต่เหล้าบ้านมึงก็ไม่กลับ
ก็บ้านยังกับนรกเฮงซวย
มึงกล้าด่ากูขนาดนี้ได้ไงวะ
เออ
สวัสดีค่ะแม่ เพราะมึงเลย พ่อมึงถึงทะเลาะกับกูเพราะมึงเลย
หนูทำผิดอะไร ทำไมแม่ต้องทำร้ายหนูด้วย
ความหมายของความรุนแรงในครอบครัวตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวคือมาตรา 4 ความรุนแรงในครอบครัว หมายถึงการกระทำใดๆ โดยมุ่งประสงค์ให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายจิตใจ หรือสุขภาพหรือกระทำโดยเจตนาในลักษณะที่น่าจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกาย